ครับ
กลับเข้าสู่ชั่วโมงที่สองกับจับกระแสพระนะครับผมนะฮะ
ใช่แล้วครับผมนะก็มีหลาย ๆ ท่านที่ให้ความสนใจมากมายทีเดียวนะครับ
ใช่แล้ว
ชุดเอกยังมีอยู่นะตัวท้ายๆนะครับ
ครับ
ที่ยัง น่าสนใจอยู่มากมายก็วันนี้เนี่ยหลวงปู่เฮียงเนี่ยนานๆจะเอาเนื้อชินเงินมาออกนะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นของดีที่หายากมากๆ
ถูกต้อง ครับ
แล้วก็มีของหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบนะครับ
ครับ
จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้นี่เหรียญเนี่ยนะปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กว่าเลย
โอ้โห
เก่ากึกเลย ข้างหน้านี่เป็นเหรียญรูปเหมือนของหลวงพ่อโสธร
มาก
อย่างเก่าเลยฮะแล้วก็เป็นพระปิดตา นะครับ อันนี้ไม่ทันของหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบหรอก
ครับ
แต่ว่าเป็นพระของวัดบางกระสอบ
อืมฮึ
ปีเก่าเหมือนกันนะฮะแต่ว่าไม่ทันหลวงพ่อเชยนะครับนี่คู่ไปด้วยเลยสองอัน
ครับ
อันนี้มาจากของการันตีพระ
อืม
สมัยนู้นนะฮะเอามาจากการันตีพระนะครับ
อืม ครับ
ก็ให้มาด้วยนะครับ
อ้าว
ยังเหลืออีกหลายชุดที่น่าสนใจมากมายเลย
พระพุทธชินราชด้วย
ถูกต้องเลยครับ
ครับ
นะอ่ะ
มีคนส่งมาว่าอาจารย์วิทย์เสื้อสีส้มสงสัยจะครับนะครับ
ใช่แล้วถูกต้อง
อุดมสม
มันแน่นมากเลยขอโทษ
อุดมสมบูรณ์
มันแน่น
มันแน่น
เอาโอเคเขาแหมวแล้วครับ ดีแล้วครับ ตอนนี้ผอมลงไปเยอะเลยนะ
อ่ะ ไปรายการต่อไปดีกว่า
ของเราไปทำที่สลิมดาวมา
อะไรฮะ จริงเหรอต้องออกปากกาครับ
เออ
slim up
สลิมดาว
slim down จะตรงข้ามกับ slim up
เออ นะ ไปสลิมดาวมา โอเค
ครับถึงไหนละอ่าพระเนื้อเอาไม่ใช่นี่
ต่อดีกว่านะ ไปแล้วแร่บางไผ่
พระชุดหลวงพ่ออิฐครับวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงคราม
แร่แร่แร่บางไผ่นี่นะลองถามดูแล้วกันว่ามีอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีจำนวนเนี่ยทั้งหมดหกชุดนะครับ
อืม
ได้ชุดนี้ก็คุ้มแล้ว
ครับ ครับ
คือปกติแล้วคุณเช่าชุดเขาที่เป็นเซตเนี่ยเซตหนึ่งเนี่ยหมื่นนะฮะจองสมัยนู้นนะ
อืม อืม
เออแล้วนี่มาแยกชุดเอาเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้ให้รวมกันทั้งหมดสามกล่อง
ครับ
นะครับ ซึ่งเป็นกล่องเล็กย่อยเนี่ยรวมกันเนี่ยนะตกประมาณหมื่นห้าแต่เนี่ยมาเนี่ยจองวันนี้คุ้มครับ
อ่าฮะ ครับ
สุดคุ้มเลยแล้วก็แร่บางไผ่เนี่ยน้อยมากที่จะเจอเดี๋ยวนี้นะต้องไปเจอที่วัดสามงามนะครับ
ครับผม อ้าวไปชมอันนี้ดีกว่า
อันนี้ของนครอินทร์ต้นตำรับเลย
ครับ
ครับ
พระชุดหลวงพ่ออหลวงพ่ออิฐครับวัดจุฬามณีสมุทรสงครามสามชิ้นด้วยกัน
พระครูโสภิตวิริยาภรณ์นั่นเองนะหรืออาจารย์อิฐนะครับแห่งวัดจุฬามณีเนี่ยท่านเป็นเกจิอาจารย์เรื่องชื่อแห่งสายน้ำสมุทรสาครณวันนี้เลยนะค้รับเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เนื่องแห่งวัดจุฬามณีตอนนี้ท่านก็เป็นพระนักพัฒนา
ครับ ใช่แล ว
นะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามในวัดจุฬามณีนี่แหละจนเป็นที่ขึ้นชื่อลือชาว่ามีความงดงามอลังเจริญหูเจริญตามากมากเลยวัดหนึ่งนะครับเนี่ย
ครับ ครับ สวยงาม ครับ
ชื่อเดิมของท่านนะหรือพระอาจารย์อิฐนั่นก็คือชื่อว่าสมโพธินามสกุลอมรรัตนบดีนะครับเกิดในปี สองพันห้าร้อย
ครับ
นะปีวอกนะครับในปีกึ่ง
กึ่ง
พุทธศตวรรษพอดีเลย
โอ้โห
วันนี้เนี่ยเราได้มาท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับหลายคนเดี๋ยวจะสงสัยที่เราได้มาเนี่ยนะครับเป็นเหรียญ
ก็แลดูเก่า
ที่นิยมของท่านมากเลยก็คือเป็นเหรียญเนื้อนวะโลหะเขาเรียกว่าเหรียญแปดเซียน
ครับ เหรียญแปดเซียน
หรือเหรียญพัดยศแปดพัดแฉกแปดเซียน
ครับ
นี่นะเดี๋ยวจะได้เห็นกันพัด
อาจจะได้ให้ชม
พัดแฉกแปดเซียนนะครับแล้วก็เหรียญ เทวบดีนะครับสวยงามมากๆเลยเป็นเหรียญมหาเทพนะครับ
ครับ
องค์พระศิวะพระอินทร์พระนารายณ์พระพรหมแล้วก็องค์พระพิฆเนศนะครับด้านหลังจะเป็นรูปของ
อืม
อะไรเอ่ย โอ้โหอ่านยากนะฮะ
มันต้องเอาไหน
ถ้าเป็นผมดูแล้วเป็นท้าวเวสสุวรรณทั้งหลังนะครับแล้วก็ประกอบด้วยอีกอันนึงก็คือเนื้อผงนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับในนี้รุ่นแรกของท่านอยู่แล้วนะครับ
พระพิฆเนศเนี่ย
เป็นด้านหลังนี่ด้านหลังด้านหลังเออนั่นแหละอันนี้แหละนะ
นี่เหรอ
นะฮะก็องค์นี้แหละถูกแล้วพญายมนั่นแหละนะครับแหมเรียกง่ายๆท้าวกุเวร นะ ง่ายๆเลยแล้วก็มีพระผงวัดจุฬามณีนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อโสธร ซุ้มโพนะครับเปิดปกโพนั่นเองเป็นเนื้อผงนะครับตอนนี้นี่ก็ได้รับความนิยมสูงเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเหรียญนะครับพัดแฉกแปดเซียนเนี่ยนะ
อ่าฮะ
สุดยอดเลยเป็นเหรียญหนึ่งที่หายากมากเนี่ยฮะชุดหนึ่งเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย บาท ผมบอกได้คำเดียวว่าถูกครับแล้วหาไม่ได้สภาพเหรียญสวยนี่สวยทุกตัวเลยนะ
อ่าฮะ
เรียกว่าทุกองค์ที่มานี่นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บสวยหมดเลยสภาพเดิมนี่ซองเดิมด้วยนะครับเหรียญมหาเทพด้านหลังนี่สุดยอดเลยเขาว่ากัน
ครับ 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 เทวสุวรรณ
เสวสุวรรณก็คือ
พรหมาสติเทพ
ใช่ครับผมนะ
โอ้โห
ท่านก็ขึ้นชื่อลือชานะฮะท่านเป็นพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่งนะครับที่เก็บตำรับตำราต่างๆไว้อย่างมากมายโดยเฉพาะตำราทางด้านคาถาอาคมนะครับซึ่งผมก็ใช้ตำราของท่านด้วยที่ท่านเก็บรักษามานะครับ
ใช่ ครับ อ่า ครับ
เป็นตำราที่คนเนี่ยสอดแสวงหากันมาเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าที่วัดจะมีการจัดพิมพ์อีกไหมเพราะว่าทางท่านเนี่ยก็ได้รวบรวมตำรับตำราเนี่ยไว้ใช้เยอะมาก
ครับ อืม มันนานมากอะนะ
ใช่ครับผมนะเป็นเกจิอาจารย์ที่ดังโด่งดังมากๆแล้ววัตถุมงคลต่างๆท่านสร้างมาสวยนะ
ครับ
ยังมีเหรียญอีกอันนึงที่ผมยังอยากได้ก็คือเหรียญเทวบดีที่บอกว่าเป็น ครูเทพทั้งเก้า
อืม
นะครับนวเทครูเทพเลย
เก้าเลยเนาะ
อันนี้อยากได้มากเพราะว่าทำไมถึงอยากได้ใช่ไหมครับว่า
อ๋อยัง
ไม่ใช่ <laughs> เป็นเหรียญเหรียญหนึ่งที่ ท่าน
ครับ
อาจารย์อิฐเนี่ยถวายให้กับองค์สมเด็จพระเทพ
อ๋อ
พระนะครับแล้วท่านก็ทรงโปรดมากว่าเหรียญนี้สวยงามเหลือเกินครับช่างสวยงามสร้างได้เหมาะสมและก็สวยงามมากๆนะครับก็เข้าใจว่าก็คงอยู่ในข้าราชบริพารเนี่ยเยอะและเป็นเหรียญเหรียญหนึ่งที่หายากแล้วก็หมดไม่ไม่เห็นตัวเลยนะผมมีแค่เหรียญเดียวเท่านั้นเอง
อืม อืม ครับ
นะครับแต่ยังอยากได้อีกใครมีก็บอกได้นะฮะผมก็อยากได้นะครับแต่วันนี้เราได้มาเนี่ยเป็นเหรียญนะครับมหาเทพนะครับ
ครับ
แล้วก็เหรียญ แปดเซียนนะฮะพระแฉกเป็นเนื้อนวโลหะเลยนะหาไม่ค่อยได้แล้วก็พระผงก็คือหลวงพ่อโสธรรุ่นแรกนะฮะ
ครับ ครับผม อืม
ออกหลวงพ่อโสธรวัดจุฬามณีนะครับรุ่นแรกนะครับอันนี้ชุดหนึ่ง
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อย บาทมีเพียงแค่เซตเดียวเท่านั้นเองนะครับพระชุดอะไรครับที่อยู่บนลูก
จ้ะ อ่ะ
อ๋ออันนี้แหละฮะ อันนี้เนี่ยเป็นของหลวงเตี่ยวัดเวรุวนารามนะครับเบอร์ยังไม่ได้เอามานะเดี๋ยวเข้ามาให้ทีนี้เป็นรูปกุมารเทพกับ
ซูมครับ ครับ
เจ้าหนุมาน
อืม
นะครับถอดพิมพ์มานะฮะของหลวงพ่อสุนวัดหลวงพ่อสุนวัดสารกุลนะครับ
ครับ
อันนี้เนี่ย คือเหรียญกระไหลทองตัวกระไหลทองกับกระไหลเงินเนี่ย องค์ละสามร้อยบาทนะครับอันที่เห็นเป็นสีนาคนาคสีนาคเนี่ยนะหรือสีทองแดงเนี่ยเป็นเนื้อชนวนนะครับซึ่งองค์ละห้าร้อยบาทรายการเราเคยออกไปบ้างแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวจะให้เบอร์ไว้ที่หลังแล้วกันอันนี้มาโชว์ให้ก่อนนะครับนี่ของหลวงเตี่ยวัดเวรุวนารามตอนนี้วัดของท่านก็โดนน้ำท่วมด้วย
ครับ โอ้โห ครับ อ๋อ
นะครับรายได้ก็คงจะมาช่วยเหลือตรงนี้ในเรื่องของ
ครับ
วัดวารามที่ถูกน้ำท่วมปฏิสังขรณ์กันในอนาคตต่อไป
ใช่แล้วนะฮะ ครับผมอ้าว
นะครับ แต่น่าสนใจนะอันนี้เป็นรุ่นแรกของท่านด้วยนะครับต่อมาดีกว่าครับ
ครับ ชุดต่อไปนะฮะหลวงปู่คำพันธ์วัดธาตุมหาชัยครับมีสามชิ้นด้วยกัน
อันนี้สุดยอดอันนี้สุดยอดจริงๆเพราะว่าวันนี้เราได้มาเป็นเหรียญนิยมอันดับหนึ่งของท่านเลยนะครับเหรียญชื่อว่าเหรียญรุ่นเหรียญสมปรารถนานะครับเนี่ยอยู่ข้างหน้าอย่างนี้นะ
ครับ สมปรารถนา ได้ดังปรารถนา
อ่ะเดี๋ยวไปชมดีกว่านะครับไปชมภาพในใน
ไปไปชมภาพกันครับ
รายการดีกว่า
หลวงปู่คำพันธ์ครับผมวัด
หลวงปู่คำพันธ์นะครับโคสปัญโยนะครับ
ธาตุมหาชัย
วัดพระธาตุมหาชัยนะครับอยู่ที่ตำบล
อ้าว
มหาชัยแต่ไม่ใช่อยู่จังหวัดสมุทรสาครนะ
ไม่ใช่อยู่สมุทรสาครเหรอ
อยู่นู้น
นครพนม
นครพนมนะครับเส้นทางทางหลวงหมายเลขยี่สิบสองนั่นแหละ
ครับ โอ้
นะครับก็เข้าไปที่วัดนี้เขาจะมีพระธาตุที่มีความงดงามมากๆนะครับชื่อว่าพระธาตุมหาชัยนะครับพระประธานนะครับที่ประดิษฐานอยู่นั้นชื่อว่าพระพุทธชัยสิทธิ์และยังมีพระพุทธรูปปางห้ามญาติ
ครับ ครับ
สลักจากไม้ต้นสะเดาหวานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยนะครับ
ครับ
รวมทั้งภาพเขียนสีที่พระอุโบสถแสดงพระพุทธประวัติมีลวดลายอันงดงามยิ่งนะครับ
ครับ
หลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโยนะครับท่านเป็นยอดเกจิอาจารย์รูปหนึ่งแห่งทาง สายอีสานตอนเหนือที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆรูปหนึ่งนะครับวันนี้เรารวบรวมมาเนี่ยนะสามชิ้นนะฮะเนี่ย
ครับ สามชิ้นทั้งหมด
สมเด็จเจริญลาภนี้ซองเดิมเลยนะฮะม
ครับ
ีโบชัวเดิมด้วย
สองพันบาท
รูปเหมือนของท่านนะครับสองชิ้นตะเกียเล่นกันข้างนอกเนี่ย ประมาณพันหนึ่งละสองชิ้นนี้รวมกันพันหนึ่ง
อ้าว ฮะ
เหรียญสมปรารถนา
ครับ
เหรียญนี้เล่นกันประมาณ สองพัน บาทอัพ
ตอนนี้นะฮะ
มี number มีโค้ดตอกเสร็จมาตรฐานเนี่ยฮะ number ฮะ
อ่าฮะ
เขาสร้างไว้ประมาณหมื่นเหรียญนะฮะแต่ว่ามันไม่มีของมันหมดตั้งแต่จองตอนนั้นนะฮะโค้ดตอกที่สังกติอย่างนี้นะครับ
ครับ โอ้โห ครับ
ดูง่ายสวยงามมากเหรียญสมปรารถนาเนี่ยเขาบอกว่าคนที่นำติดตัวไปแล้วเนี่ยอธิษฐานสิ่งใดนึกถึงท่านก็จะสมดังปรารถนาดังที่คุณอยากจะได้นะครับคือไม่เกินกรรมนะอันนี้นะเป็นถือว่าเป็นวัตถุมงคลชิ้นหนึ่งที่มีความเป็นเอกอุของท่านเลย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็หายากมากเหรียญสมปรารถนานะ
ครับผมนะฮะ
โดยเฉพาะเนื้อนวะเงินทองคำนี่หาโคตรแต่ยากมาหายากเลยแต่เหรียญทองแดงเนี่ยมันจำนวนเยอะจริงแต่ว่าปัจจุบันก็ไม่ค่อยมีใครให้เห็นแล้วนะครับปัจจุบันมีการเช่าหากันเหรียญรุ่นสมปรารถนานั้นเหรียญนึงตกประมาณ
ครับ อื ม
สองพัน กว่าบาทชุดนี้เนี่ยชุดเดียวเท่าไหร่เอ่ย
ครับ สองพันเป๊ะเลย
สองบาทสองพัน บาทเป๊ะเลยนะครับเหรียญสมปรารถนาเนี่ยได้มาจากร้านของคุณหมึกอตกนะครับ
ฮะ หนึ่งชุดครับ
ใช่ครับผมชุดเดียวเท่านั้นเองนะฮะ หนึ่งชุดสองพัน
อืม
บาทมีชุดเดียวเท่านั้น
ครับ
ชุดนี้ยังไงการันตีฮะคุ้มชัวชัวล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะเพราะเหรียญเหรียญหนึ่งก็เล่น
คือราคาข้างนอกมันเกินไปแล้ว
เกินอยู่แล้วนะฮะก็เรียกว่าคุณมีกำไรอย่างต่ำๆคุณเห็นแล้วเนี่ยพันหนึ่งแน่นอนนะครับก็ราคาที่เขาออกกันตอนนี้เนี่ยก็สองพันกว่า
ใช่แล้ว ถูกต้อง
เหรียญนี้ไม่ได้ใช้สภาพสวยด้วยเลี่ยมในพลาสติกนะครับนี่ก็พยายามต่อแล้วต่ออีก นะจนได้มานะครับราคาก็ถูกถูกสุดๆเหมาะแก่นักสะสมรุ่นใหม่ๆอย่างเรานะครับ
ใช่แล้วนะฮะอ้าวไปชุดต่อไปดีกว่าละกันนะครับ
วัวทนอะไรนะ
วัวทนแดดควายทนฝนแต่เกิดเป็นคนต้องทนได้ทุกอย่าง
ควายทนฝน ถูกต้องสีทนได้
ถูกต้อง อ้าวลงสปอนเลย
เออนะเข้าท่าดีต้องเป็นเจ้าเก่าแน่นอนเลยนะครับเอ้าต่อมาดีกว่าครับเมื่อกี้มีชุดเดียวเท่านั้นเองนะเหรียญสมปรารถนาของหลวงปู่คำพันธ์
ครับนะฮะ หลวงปู่คำพันธ์
นะวัดท่ามหาชัยนะครับ
วัดท่าพระบ้างดีกว่าครับกลับมาในกรุงเทพกับหลวงพ่อเกศรครับ
ครับ วัดท่าพระ อันนี้เป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่วัดท่าพระนะครับที่เขตท่าพระกรุงเทพมหานครแถบฝั่งธนบุรีนะครับ
ครับ ครับผม
ซึ่งเป็นพระที่หลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีได้ประกอบพิธีพุทธาวิชาอธิษฐานจิตให้
คุณอาพิเศษอ่า
นะครับทันท่านล้านเปอร์เซ็นต์
ใช่แล้ว
แล้วเป็นพระชุดนี้ทั้งชุดเลยเนี่ยนะเท่าไหร่
ครับ ชุดนี้มีห้าชิ้นนะครับผมสองพัน
ครับ
บาทเช่นกันครับ
สองพัน บาทเฉพาะพระสมพระเก่งองค์เดียวเนี่ยหลวงพ่อเกศรองค์เดียวประมาณพันห้าทะลุไปแล้ว
อืม เท่าไหร่ละ ที่เหลือก็แถมนะ
ที่เหลือเหมือนกับแถมสมเด็จนี่ก็ทะลุแล้วนะครับหลวงปู่โต๊ะเสกด้วยนะครับ
ถือว่าแถม ครับผม อ้าวไปชมกันครับกับหลวงพ่อเกศรครับ
ไปชมนะครับ ครับแถบ ระแวกแถวแถวกับคลองมอนเนี่ยฝั่งธนบุรีเนี่ยก็จะมีย่านชาวสวนเก่าแก่อยู่แถวเนี้ย
อืมคลองมอนคลองมอน ครับ
เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็บริเวณวัดท่าพระนี่ก็เหมือนกันนะครับเป็นถือว่าเป็นวัดมอญในแถบฝั่งธนบุรีที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
ครับ
ทางการเขาเรียกว่าวัดเกาะท่าพระนะเป็นวัดโบราณไม่มีประวัติการสร้างว่าชัดเจนว่ามาจากไหนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะแต่สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากประมาณสักกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย
ครับ ครับ
นะครับ ได้เคยมีผู้บันทึกไว้บอกว่า พระครูหลวงพ่อสอนนะซึ่งดำรงตำแหน่งเจ้าวาดอยู่ในปีพศสองพันห้าร้อยถึงปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับในสมัยนู้นเนี่ย
ครับ ครับ
ได้จากคำบอกเล่าของผู้ใหญ่ ของวัดนี้บอกว่าวัดนี้ชื่อว่าวัดเกาะนะ
อืม
เป็นชุมชนเก่าแก่ของชาวมอญมี
ครับ
ชุมชนอยู่เป็นเป็นชาวบ้านอยู่เป็นจำนวนมากนะก่อร่างสร้างขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับนะไม่มีใครทราบเลยเป็นชุมชนของมอญเก่า
ครับ ครับ
แล้วพระนะหลวงพ่อหลวงพ่อเกศรนั้นเน่ยเป็นก็เป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆขอได้ไหว้รับเช่นกันนะอย่างที่ว่าไว้
ครับ ครับ
วัตถุมงคลก็มีการจัดสร้างขึ้นมากมายแต่ที่เราได้มานี่เป็นปีเก่านะครับเป็นพระสร้างขึ้นเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบกว่า
ครับ
นะเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่าหนึ่งห้าหรือเปล่านะหนึ่งห้าหนึ่งสองเนี่ยเป็นพระเก่านะครับแล้วก็สมเด็จเนี่ยประมาณปีสองกว่านะครับซึ่งหลวงปู่โต๊ะเนี่ยยังมาประกอบพิธีพุทธาภิเษกทัน
ครับผม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เหรียญนี้อีกเช่นกันนะเหรียญนี้อาจจะน่าจะทันนะ
ฮะ
แล้วเหรียญนี้ไม่ทันไม่ทันไม่ทันนะครับก็แถมไปอยู่แล้วหลวงพ่อเกศรทั้งหมดห้าชิ้นอันนี้ทันนะนี่ธนบุรีนะครับก็สมัยนู้นเนี่ยหลวงปู่โต๊ะท่านมานั้นเดินทางมาไม่ไกลนะจากวัด
ครับ ครับ
ประดู่ฉิมพลีเนี่ยมาที่วัดท่าพระเนี่ยระยะทางไม่เกินสองกิโล
ครับ
นะครับใกล้ๆกันนั่นเองนะครับนี่ฮะห้าชิ้นนี้นะครับก็เรียกว่าทันหลวงปู่โต๊ะด้วยสองสองชิ้นเลยแล้วก็หลวงพ่อเกศรวันนี้เนี่ยก็คนก็จะนิยมไปนมัสการสักการะกราบไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมาก
ครับ ครับผม
ตอนนี้นะฮะอย่าลืมเอามาลัยขาวๆไปถวายด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะฮะ
ก็เป็นพระศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับ
ประจำฝั่งนู้นเลยท่าพระ
ฝั่งธนบุรีชุดหนึ่งเท่าไหร่เอ่ย
ใช่แล้วสองพันเป๊ะเช่นกันครับ
สองพันสองพันถ้วนๆเลย
ทวนเลยกลมๆเลย
นะครับ กลมๆนะครับก็มีเพียงแค่ชุดเดียวเท่านั้นเองนะครับก็ใครอยากได้ก็ด่วนๆเลยแล้วก็แล้วกัน
นะครับ ใช่แล้ว ครับผมครับผมตอนนี้ไปที่เพชรบูรณ์กันบ้างดีกว่านะฮะ
โอ้โห นะ
อาจารย์วิทย์ครับ
อาจารย์วิทย์ไพรีพินาศปีสองสี่เก้าห้าปัดทองราคาเท่าไหร่ไม่ทราบแต่ สัปดาห์หน้า
ทำไมครับ
จะมีเหรียญไพรีพินาศปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า